อ่ะโอเคเรื่องนี้ผ่านเรื่อง U17 โค้กคัพอันนี้ฮือฮามาก U17 เนี่ยบอกเลยว่าอันนี้คือน่าสนใจมากเอาง่ายๆคืออย่างนี้ โค้กคัพเนี่ยเดี๋ยวจะจัดขึ้นในช่วงประมาณเดือน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวผมดูให้เดือนไหนเขาพรุ่งวันอังคารหน้าเขาจะแถลงข่าวนะ วันที่30เขาจะแถลงข่าวนะก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะเริ่มช่วงไหนแต่ปกติเขาจะเริ่มประมาณปลายปีนี่แหละพฤศจิกาธันวานี่แหละแต่เขาอยากได้ระบบระยะยาวเนาะทีมที่เข้าร่วมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีทีมไหนบ้างมีกี่ทีมอะไรเงี้ยบอกไม่ได้เพราะว่า ยังไม่รู้รายละเอียด detail เลยนะครับรู้ว่าต้องไปร่วมงานวันที่30นี่แหละก็จะได้รู้พร้อมๆกันนะครับทีนี้เหมือนที่เคยเล่าให้ฟังไปแล้วว่า มาดามแป้งเนี่ยเขาพยายามหาสปอนเซอร์เพื่อเข้ามาเป็น title sponsor ให้กับ รายการต่างๆสำหรับชุดเยาวชนที่จะเริ่มต้นขึ้นในยุคของ สมาคมฟุตบอลยุคใหม่นี้นะครับคือที่ผ่านมาเนี่ยมันถูก ละเลยแล้วก็หายไปจนมีคนถามว่าโน่นนี่นั่นมันจะเป็นยังไงเรามีคนบ่นเรื่องโครงสร้างรากฐานโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยทำไมไม่ทำคืออย่างนี้บ่นก็ไม่ผิดนะทั้งสื่อทั้งแฟนบอลอะไรเงี้ยบ่นโครงสร้างพื้นฐานของฟุตบอลไทยก็ไม่ผิดแต่ว่าใน2ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะรู้ว่ามาดามแป้งก็จะเน้นที่ยอดของพีระมิดก่อนก็คือทีมชาติชุดใหญ่ แล้วก็ตามมาด้วยไล่ๆมาทีมชาติไทยลีกทีมชาติชุด U23 อะไรเงี้ยซึ่งเป็นยอดที่เป็นจุดที่คนสนใจมากที่สุดแต่ว่าในช่วงหลังๆเนี่ยในช่วงประมาณสักปีนี้แล้วกัน2ปีนี้แล้วกัน พอ BG เข้ามาเนี่ยอันนี้คือข้อดีแล้วกันเนาะพอ BG เข้ามาเนี่ยมันก็ทำให้ความน่าสนใจของฟุตบอลเยาวชนเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นไม่ว่าจะทั้งเยาวชนที่ไปแข่งระดับนานาชาติที่ BG ถ่ายหรือแม้กระทั่งฟุตบอลเยาวชนในประเทศที่ BG ถ่ายหรือแม้กระทั่งฟุตบอลญี่ปุ่นที่ BG ถ่าย ซึ่ง ในตรงเนี้ยมันสร้างให้เฮ้ยความน่าสนใจของฟุตบอล เยาวชนมันเพิ่มขึ้นแล้วก็ประกอบกับตกรอบ U17 แบบชิบหายไวป่วงแล้ว U17 มันเตะทุกปียีชิงแชมป์โลกเนี่ย มันตกรอบแบบชิบหายไวป่วงมันก็เลยแบบว่า เราต้องการโครงสร้างอันนี้จริงๆวันนั้นเนี่ยคุยวันที่คุยเนี่ยก็คือคุยวันที่เขาจับฉลากแถลงข่าวเมืองไทยครับเมื่อประมาณ 2-3 วีคก่อนแล้วก็คุยกับเขาเขาบอกว่าปัญหาของมันก็คือเขาอะมีลีกที่จะทำมีคนที่จะช่วยทำแล้วก็มีคนที่จะทำมีพนักงานที่จะทำ ขาด2อย่าง ขาดเรื่องแรกคือขาดคนขายคือขาดเขาเรียกว่า ฝ่าย operate เขาคือฝ่ายที่คิดทำแล้วก็ขาย ก็คือตำแหน่งของพี่โจนั่นแหละพี่โจพาทิตแต่ว่าตอนนี้เขาก็ไม่ได้บอกว่าไม่มีเลยแต่เพียงแค่ขาดคนที่ทำ ตรงนั้นจริงๆอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บเนี่ย อีกหนึ่งจุดก็คือสปอนเซอร์คำถามคือว่าทำไมต้องหาสปอนเซอร์วิ่งขนาดนั้น คำตอบมันก็คืออย่างนี้ครับตอนนี้เราก็รู้กันอยู่ว่าสยามสปอร์ตเป็นเจ้าของหนี้ของสยามสมาคมซึ่งมันจำเป็นจะต้องมีสปอนเซอร์ครับเพราะว่า เพื่อที่จะไม่ต้องควักเงินของสมาคมไปโปะแต่ละชุดแต่ละชุดแต่ละชุดการจัดหนึ่งรายการเนี่ยเสียเงินประมาณ20ล้านนะสำหรับเยาวชนเขาบอกมาฝั่งสมาคมเขาบอกมาเสียเงินประมาณ20ล้านซึ่งเป็นเงินก้อนใหญ่มากๆถ้าไม่มีสปอนเซอร์ตรงนี้เนี่ยสมาคมก็จะควักเงินไปเรื่อยๆควักเงินไปเรื่อยๆซึ่งประกอบกับการมีหนี้มันก็เลยเป็นปัญหาสะดุดมาตลอดผมพูดมาตลอดว่าใจเย็นๆไม่ต้องเร่งเรื่อง โครงสร้างเรื่องฟุตบอลเยาวชนเรื่องโน้นเรื่องนี้เขาว่าจะทำอยู่แล้วเขาไม่ใช่จะไม่ทำ แต่เพียงแค่มันยังไม่ถึงเวลามันถึงยังไม่ถึงจังหวะแล้วก็คุยกับสปอนเซอร์ ยังไม่ได้อะไรเงี้ยก็จะมีคนบ่นอ่ะช่วงที่ทั้งพี่เบิ้ลทั้งหลายๆสื่อผมไม่ได้ว่าพี่เบิ้ลนะเว้ยพี่เบิ้ลแกก็มีแนวคิดของเขาอะไรเงี้ยแต่ผมอธิบายให้ฟังว่าช่วงที่พี่เบิ้ลหรือว่าคนอื่นๆหรือสื่อหรืออย่างเจวอหรืออะไรกระทุ้งว่ามันต้องโครงสร้างพื้นฐานมันต้องดีสิพื้นฐานมันต้องดีสิเฮ้ยเราก็พูดได้มันเป็นวาทกรรมที่เราพูดได้ถูกป่ะแต่ว่าพอมาดูกันในเนื้องานจริงๆอ่ะมันเป็นไปได้ยากเพราะว่ามันไม่มีงบประมาณขนาดนั้นชุดหนึ่งจัดการแข่งขันหนึ่งรายการอ่ะสมมติจัดเอาง่ายๆ4เดือนแล้วกัน20ล้านนะเว้ย20ล้านนี่คือ ค่าใช้จ่ายแบบเน็ตเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันมีสปอนเซอร์เขาก็เลยรุดหน้าที่จะเข้าไปคุยอ่ะเขาจิ้มให้ผมฟังนะอ่ะโค้กเนี่ยสปอนเซอร์ partner อยู่แล้ว กับสมาคมช้างอ่ะเขาไม่ต้องมาสนใจบอลเด็กหรอกเพราะเขามีช้าง FA ครับที่เป็น title sponsor อยู่แล้วเมืองไทยก็เข้ามาอุ้มลีกคัพไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยที่เหลือที่ยังไม่มี title sponsor ที่เป็นลีกก็คือฟุตบอลหญิง ฟุตบอลหญิงที่กำลังคัดเลือกอยู่ตอนนี้ยังไม่มี title sponsor จริงๆก็เลยทำให้มันเกิดเขาเรียกว่า จำเป็นจะต้องค่อยๆที่จะค่อยๆทำค่อยๆที่จะมีโครงสร้างขึ้นมา จนสุดท้ายเนี่ยก็มาตกผลึกได้ว่าอ่ะโค้กที่เป็นนอกเหนือจากเป็นแบรนด์ เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น brand partner กับสมาคมแล้วเขาก็อยากได้อย่างอื่นเว้ยเพราะเขาอยากได้อย่างอื่นเนี่ยเขาก็เลยมาจับตรงนี้อ่ะพอมาจับกันสมาคมจะมีลีกแต่สปอนเซอร์ก็เข้ามาอยู่ตรงนี้สิมีมาอยู่ตรงนี้สิเพื่อให้เป็น title sponsor ไปมันจะได้เห็นภาพทีเนี้ยพอเป็นโค้กคัพเนี่ย โอ้โหเป็นรายการที่แบบหายไปนานมากยิ่งใหญ่มากล่าสุดเนี่ย2019ถ้าจำไม่ผิดนะ2019เพราะว่าผมอะ ไปโค้กคัพ ล่าสุดเลยก็น่าจะประมาณ2010 กว่าเหมือนกัน ตอนที่ผมยังอยู่เชียงใหม่อยู่อะผมไปโค้กคัพช่วงนั้นอะ ก็นั่นแหละ หลังจากนั้นก็หายไปเลยเพราะว่าเรื่องปัญหาโควิดเรื่องปัญหาเม็ดเงินต่างๆนะครับ เขาบอกว่าต้องแบ่งกันก็คือหมายความว่าไทยน้ำทิพย์เนี่ย คือ dealer เนอะ dealer โค้ก เขาบอกว่ามันจะมีโคคาโคล่าใหญ่ ที่คุยได้ซึ่ง connect โคคาโคล่าใหญ่เนี่ยเป็น connect ของคุณแป้ง คุณแป้งก็ไปคุยมาจนมาได้เป็นโค้กคัพนะครับอันนี้ก็ต้องปรบมือให้นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันก็จะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับไม่รู้จะเป็นในวาระหน้าหรือเปล่าไม่รู้มาดามแป้งจะไปเป็น ผู้ว่ากทมหรืออะไรอนาคตทางการเมืองหรือเปล่านี่ก็บอกไม่ได้แต่ปัญหามันก็คืออย่างนี้เราจะต้องมีฐานที่มันดีและมียอดที่มันน่าสนใจ เราโดนโจมตีมาว่าพอทำมันนั้นดีทำมันนี้ได้ปุ๊บเราก็โดนโจมตีว่าโอ้ยรากมันไม่ดียอดมันจะไปได้ยังไงอ่ะแต่เราก็พากันมา20กว่าปีแล้วเราพากันมาเอาง่ายๆตั้งแต่ยุคบางยีแล้วกันไม่ผมไม่นับก่อนหน้านั้นอาจารย์วิจิตรเกตแก้วและฟุตบอลสมัยนั้นมันยังเป็นฟุตบอลสมัครเล่นอยู่ พอเริ่มเป็นฟุตบอลอาชีพยุคก็ตั้งแต่บางยีก็ตีสักประมาณ2008 2009อ่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ17ปีถูกไหม เราลากกันมา17ปีแล้วไอ้แบบที่มันไม่มียอดพีระมิดนี่แหละที่คุณบอกว่าเราหวังแต่ผลยอดของพีระมิดนี่แหละเราลากกันมา17ปีจนตอนนี้ฟุตบอลไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในกีฬาที่ต้องบอกว่าก็มีคนสนใจเยอะขึ้น มากพอสมควรอาจจากช่วงที่พีคมากๆตกท้องช้างมาจนแบบเหลือศูนย์ติดลบเฮียอะไรตอนนี้ก็กลับขึ้นมาอยู่ในจุดที่น่าสนใจมีคนซื้อสปอนเซอร์มีโน่นนี่นั่นเพราะเนี่ยเยาวชนมันก็จะตามหลังมาจากลีกพ่อลีกแม่ก็คือลีกไทยลีกไทยลีก2ที่เขาแบกกันเอาไว้เนี่ยเยาวชนก็ค่อยตามมาทีหลังนะครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับก็เดี๋ยววันที่30รู้กันว่าจะมีกี่ทีมนะครับผมประมาณนี้นะฮะ